เรียบร้อย
ได้เดี๋ยวครับได้ดิ ได้หน่อยได้หน่อย
สวัสดีครับ
ขออย่านะ
สวัสดีครับครับผม
นี่น้องเอา
ไปไอ้นี้ครับพับผ้าครับ
ขอป้าป้า
ครับผม
ขออย่านะ
ได้ครับ
ดูเสื้อหน่อยดูเสื้อหน่อย
ครับผมเอาเลยครับ
โทษนะครับโทษนะ
เอาเลยครับ
ขอป้า โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ฮะ
เปิดได้บอก
พี่ที่ทำงาน
โอ้คนไหนอ่ะ
ผู้หญิงยืนอยู่
เปิดเปิดได้บอกหน่อย
อ๋อครับคนไหนอ่ะผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงนั่นแหละยืนอยู่
เอาจริงเหรอ ครับผม
หืม ตัวนะ
ซี บี อาร์ ครับผมอันนี้เครื่องมือเครื่องมือครับพี่
นั่งเบา
เครื่อง ซี บี อาร์ ครับพี่
เดี๋ยวหลักฐานรถมีไหมหลักฐานรถ
มีครับมีครับเธอเอามา
มาจากไหนกันนะ
ไม่เนี่ยเพิ่งมาจากหอเฟซเพิ่งเลิกงานครับเลยว่าจะไปเที่ยวกันหน่อยครับ
นี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันเลยนะ
ใช่ครับ
เรียนที่ไหนกันนี่
ผมจบแล้วครับแต่ว่าแฟนเขาฝึกแฟนผมฝึกงานอยู่ครับ
เรียนที่ไหนอะ
หนูมาจากวัดเลยรักค่ะ
วันไหนละ
ใช่เอาฝึกงานที่นี่
เอาเลยครับพี่
คณะอะไรนี่อะไรนะ
อันนี้วิศวะครับ
วิศวะ
อ๋ออยู่แต่ว่าฝึกที่ไหนอะนี่ตอนนี้
สีตัง
อ๋อสีตรัง
ภาษีหกห้าครับพี่
เปลี่ยนป้ายเหรอ
ครับรถมันเป็นปัตตานีมาครับรถผมรถเก่าผมคันนี้ครับแต่ว่ามาแจ้งเข้าสงขลาครับ
ชื่ออะไรครับเรา
เทพรักษ์ครับ
เรียกว่ารับ
ครับผม
โอเค
ครับผม
ยังยังเลย เราจบที่ไหนมาก่อน
จบวลัยลักษณ์ครับพี่แต่ว่าเนี่ยเป็นมาฝึกงานเลยมาหาแฟนครับ
มามาที่ตรังเลยว่าอะไรอยู่นครนู่นเหรอ
ไม่ครับเขาฝึกงานได้ที่นี่ครับเพราะว่าที่ตังมันไม่มีให้เลือกเลยครับ
อ๋อ
ครับพี่
เอาเลยเลยเนาะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับ
ทักพี่เขายังอ่ะ
ไม่
พี่ตัง
นะ
ไม่มีครับพี่
อ๋อไม่มีอ๋อ
แยกย้ายกันไป
อ๋อแล้วเดินอยู่ไหนนี่
เก็บค่ะ
อ๋อหลายจังหวัดจังหวัดภูเก็ตนะนครจัง เอาเชิญเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ เอ้าไม่ปิดไม่ได้ อ๋อ ขอบคุณครับพี่ โอเครอด รอดเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมช่วงนี้ผมต้องเจอตำรวจวะไม่เจออีกแล้วนะเจอแม่งเดือนเดือนนี้เจอสองครั้งติดแล้วโอ้โหโคตรดวงโคตรดวงซวยเลยอะไรดวงซวยดวงซวยขนาดนั้น นะครับผมผมเลยไหมมันสูตรเดิมไอ้คลิปที่แล้วที่ผมโดนตำรวจจับผมบอกเลยว่าผมก็พูดความจริงเห็นไหมผมก็พูดความจริงผมไม่โกหกเห็นไหมเอกสารผมมีเล่มเมื่อกี้เพื่อนๆคิดดูว่าถ้าสมมติผมไม่มีเล่มนะ เพื่อนๆไม่ต้องถามนะครับว่ามันเหตุเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดนจับแน่นอนครับไม่เหลือแน่นอน ผมบอกเลยนะครับแล้วก็เลยพอเห็นไหมพอเรามีเอกสารเราพูดเพราะๆนะครับคือตำรวจนะ บางทีอ่ะเขาก็ไม่คิดที่จะจับเราหรอกนะครับเพราะว่าบางทีเขาก็เบื่อผมถามนี่ว่าถ้าคุณเป็นคนอ่ะคุณมาจับเด็กทุกวันอ่ะคุณทำงานอยู่แบบนี้ประมาณนักสิบยี่สิบปีคุณเบื่อไหมเออผมก็คิดของผมอย่างนั้นนะครับเพื่อนของพ่อผมอ่ะก็เคยเป็นตำรวจเอ้ยไม่ใช่เพื่อนของพ่อผมอ่ะเป็นตำรวจนะครับเขายังพูดเลยว่า เออไม่เบื่อกันบ้างเหรอใส่แต่ท่อดังๆนี่ผมนี่เบื่อจะตายได้ที่จะต้องมาจับเด็กอยู่ประจำประจำเออเห็นไหมผมบอกเลยว่าขนาดตำรวจเองเขายังเบื่อเลยนะครับก็พูดตามความจริงนะครับผมอย่า อ่าอย่าโกหกอย่าทำเก่งนะผมอย่าทำว่าตัวเองมีความรู้นะครับ ถึงเราจะรู้กฎหมายยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเขาเป็นคนอ่าควบคุมกฎหมายผมพูดถูกไหมนะครับเมื่อกี้ถ้าถามว่าผิดไหมก็ผิดครับไอ้เรื่องเสียงท่อมันผิดแน่นอนอยู่แล้วร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องถามไปแล้วเรื่องเสียงท่อ เออนะเวลาเรา โอ้รถมา เราก็พูดความจริงนะครับมีอะไรก็พูดความจริงกับเขานะมันจะได้ไม่ย่อยมีปัญหา นั่นแหละครับแค่นั้นหรอกมันไม่ยากหรอกนะครับ เห็นไหมผมก็มาแฟนผมผมก็เห็นไหมเขายังถามเลยเมื่อกี้คำถามเลยที่เขาถามผมเฮ้ยเครื่องอะไรนี่เออผมบอกอ๋อเครื่อง ซี บี อาร์ ครับพี่แต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้ยินเขาถามว่าเครื่องอะไรผมบอกอ๋อ ซี บี อาร์ ครับพี่เออเห็นไหมผมพูดไปสองรอบแล้วเพื่อนเห็นไหมเมื่อกี้ในคลิปผมก็พูดแล้วนะไม่ใช่ผมไม่พูดไม่ใช่เขาถามแล้วผมไม่พูดนะผมพูดหมด นะผมพูดหมดแต่เขาอาจจะไม่ได้ยินเพราะผมมันคุยกับพี่ตำรวจอีกคนนึงอยู่เห็นไหม โอ้ย ผมมันจะไปเขาพับผ้าหน่อยนะครับ โอเคนะผมว่าคลิปนี้เหมือนเดิมเป็นวิทยาทานนะครับผมไปแล้วดีกว่านะผมเดี๋ยวรีบขับรถดีกว่าเดี๋ยวมันจะหกโมงนะตอนนี้เอ้านี่ไงว่าแล้ว เหลืออีกสองนาทีหกโมงเย็นแล้วนะผมว่าผมไปก่อนดีกว่านะผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับพอมีอะไรก็พูดตามความจริงนะครับอย่าไปโกหกเขานะครับ ไปแล้วผมสวัสดีครับ